ปลูกมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดครับ อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในช่วงนี้นะครับ หลายคนสงสัยเอออยากจะฉีดพ่นนะครับ ฉีดได้ไหมนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ว่ามันมีความพร้อมในการฉีดพ่นนะครับ เบิ่งจังใดนะครับ อยากจะฉีดพ่นนี่ต้องฉีดพ่นยามเช้าหรือว่ายามแลงดีนะครับ มาฟังคำตอบในคลิปนี้นำกัน ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุมสุขคนพบพอกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมครับ มื้อนี้หนาวแห้งครับ เออช่วงประมาณตีห้าหกโมงนะครับ มาหาเจ็ดโมงนี่หนาวแห้งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่สิบสี่องศา โอ้โหหนาวคักหนาวแน่นะครับ พื้นที่ของพี่น้องนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าใดลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ หนาวบ่เออหนาวแห้งบ่ครับ เออลมบ่เออลองคอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะครับใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาเข้าเรื่อง ผู้ใดที่เฮ็ดมันสำปะหลังเดือนสิบเอ็ดปลูกมันสำปะหลังในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ในช่วงหนาวๆนี่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ มีบ่เพราะว่าหลายคนอยากจะฉีดบางคนสงสัยแต่ว่าบางคนนำแล้วเอาแล้วฉีดฉีดเช้าฉีดแลงบางคนไปฉีดหัวแลงกับลมก็มีเออแต่ไผสงสัยบ่เนี่ยว่า ถ้าฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพเพื่อสามารถได้รับบ่สามารถฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในช่วงนี้ได้บ่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับอ่าต้องบอกว่ามันสำปะหลังครับ เขาต้องการน้ำบ่แม่นว่าเขาบ่ต้องการน้ำเด้อ หนึ่งถึงสี่ เดือนถึงห้าเดือนเนี่ยเขาต้องการน้ำเพื่อการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วนะครับพืชมีการดูดน้ำดูดปุ๋ยนะครับในเวลาพร้อมๆกันแล้วก็ดูดขึ้นมานะครับพอดูดขึ้นมาแล้วนะครับ ในเวลาเดียวกันเขาก็จะคายน้ำแล้วพืชก็จะเปิดปากใบนะครับ อันนี้คือปกติของมันสำปะหลังครับ ในช่วงที่เขาเปิดปากใบเขาสามารถรับธาตุอาหารหรือว่าสารละลายที่เขาฉีดพ่นลงไปได้นะครับ อันนี้คือเขามีประสิทธิภาพ ดีแล้วเออเขามีประสิทธิภาพปกติ มีน้ำดูดน้ำดูดปุ๋ยนะครับ ดูดธาตุอาหารขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดปากใบแล้วก็คายน้ำออกนะครับเออเมื่อพืชคายน้ำออกพืชก็ดูดปุ๋ยทางดิน แล้วก็ดูดปุ๋ยจากทางใบหรือว่าสารละลายที่เราฉีดพ่นลงไป แต่ช่วงนี้บาดเนี่ยดินมันเริ่มแห้งเขาสิสังเกตแนวใดว่ามันสำปะหลังเขายังรับธาตุอาหารจากทางใบได้ สังเกตจากใบมันสำปะหลังครับ ให้มาเมืองช่วงยามมื้อเว้น นะครับว่าพืชนะครับได้รับน้ำจากดินหรือเปล่า ให้ดูในช่วงตอนกลางวันช่วงที่มีแดดครับ ถ้าใบมันสำปะหลังยังแข็งยังมีความกระด้างขึ้นมาหรือว่าเออยังเป็นแบบนี้เหมือนตอนเช้าเนี่ย ให้ไปเบิ่งครับ ให้ไปเบิ่งก่อนว่าเขา สามารถดูดสารละลายสามารถดูดปุ๋ยจากทางใบได้บ่ ให้ไปดูก่อนว่าเขาสามารถฉีดพ่นทางใบได้ไหมหรือ ข่อยสังเกตบ่เป็นเออจักมันแข็งจักมันอ่อนจักมันเหี่ยวหรือแนวใดนะครับบอกได้ว่าถ้ามันเหี่ยวถ้ามันดินแห้งบ่แนะนำให้ฉีดครับ เออไม่แนะนำให้ฉีดแนะนำให้ไปรดน้ำใส่เหงามันสำปะหลังก่อนถ้าผู้ใดมีงบ ใส่ระบบน้ำ น้ำหยด เพื่อเขาจะก็จะได้รับน้ำนะครับหลังจากที่เราใส่น้ำหยดแล้วนะครับหรือว่าหดน้ำใส่เหงามันสำปะหลังนี่หนึ่งถึงสามวันนี่ค่อยมาฉีดพ่น เพราะว่าเขาได้รับน้ำแล้วเพื่อสามารถเปิดปิดปากใบสามารถดูดน้ำแล้วก็คายน้ำได้ปกติฉีดพ่นได้มีประสิทธิภาพดีเลย นะครับ เออ นี่คือวิธีสังเกตก็คือสังเกตใบ นะครับสองบะเนี่ยเออเมื่อกี้บอกให้สังเกตแล้วสองนะครับว่า ถ้าเราจะฉีดพ่น ให้ฉีดในช่วงที่เหมาะสมแก่การฉีดพ่นอย่างเช่นช่วงเช้าตรู่มีแสงแดดอ่อนๆหรือว่าแดดยังไม่ทันได้ออกมีหมอกลงแบบนี้ฉีดพ่นได้เลยไม่ต้องรอให้ปากใบเปิดบางคนบอกว่าอ่าแสงแดดบ่มีปากใบบ่เปิดแม่นครับ แสงแดดบ่มีปากใบบ่เปิดครับแต่ว่าปากใบมันสำปะหลังส่วนมากเขาจะอยู่ใต้ใบด้านบนใบนะมีอยู่แต่อย่าลืมว่ามันสำปะหลังเป็นพืชที่มีแว็กเคลือบบนใบมันสำปะหลังเยอะเหมือนตระกูลใบบอนใบบัวพวกนี้ เวลาฉีดพ่นเขาบ่อยากจับครับแล้วก็อ่าเขาเอิ้นว่าปากใบเนี่ยส่วนหลายมันสิอยู่ใต้ใบนะครับบางคนก็สิบอกว่าอ่ะข้อยต้องฉีดใต้ใบแม่นบ่ บ่จำเป็นครับฉีดบนใบก็ได้ขอแค่ให้ฉีดเป็นละอองเล็กที่สุด ให้เปียกทั่วทั้งใบคือแบบนี้ อันนี้เขาจะเป็นหมอกนะครับเกาะอยู่บนใบมันสำปะหลังครับ เออเป็นหมอกแนวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีปุ๋ยหรือว่ามีไนโตรเจนมาเนี่ยเพื่อจะสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดปากใบ แต่ ถ้าเกิดว่าเฮ้าฟังดีๆครับถ้าเกิดว่าเราฉีดพ่นเป็นละอองเล็กๆเปียกทั่วทั้งใบ ใบพืชเขาจะพองตัวขึ้นมาแบบนี้เหมือนเขาอิ่มน้ำ เวลาเขาฉีดพ่นครับ มันจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดเลยบ่จำเป็นต้องใช้สารจับใบก็ได้หรือว่าเราอยากจะใช้สารจับใบก็ได้เช่นกันถ้าเกิดว่าเราใส่เครื่องแบบว่ายิ่งแบบไกลๆทีละข้างละสี่แถวข้างละสี่ร่อง ฉีดไปไกลๆเพื่อก็สามารถจับใบได้ เต็มที่คือกัน มีประสิทธิภาพดีขึ้นกัน นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีลมนะครับแนะนำว่าไม่ต้องฉีดนะครับบ่ต้องถามแบบว่าอ่ามีลมแล้วฉีดได้ไหมมีลมแล้วอย่าไปฉีดครับเพราะว่าเขาจะตกลงไปดินมันก็ดีอยู่ ดินได้รับปุ๋ย นะครับแต่ใบมันบ่ได้รับปุ๋ยมันอาจจะได้รับแค่บางส่วนเท่านั้น นะครับ ลมอย่าไปฉีดนะครับแดดแห้งก็อย่าไปฉีดแดดอ่อนๆฉีดได้แต่แดดแก่เริ่มประมาณเก้าโมงเป็นต้นไปอย่าฉีดเด็ดขาด นะครับบางคนบอกว่าฟ้าครึ้มแล้วฉีดได้บ่ ฟ้าครึ้มปากใบว่าเปิดถ้าอยากจะฉีดแนะนำว่าให้ใส่สารจับใบนะครับ อืมให้ใส่สารจับใบนำเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุด นะครับเพราะว่าปากใบเมื่อเปิดเฮาก็เฮ็ดให้เขาจับใบได้นานๆนะครับเพื่อก็จะ เอาธาตุอาหารที่เฮาฉีดพ่นลงไปนะครับ เขาก็จะแทรกซึมเข้าสู่ระหว่างช่องว่างระหว่างระหว่างใบเออลิ้นพันกันระบาดเนี่ย นะครับ ฉีดพ่นให้เป็นละอองเล็กที่สุด แล้วก็ฉีดเปียกให้เปียกทั่วทั้งใบอันนั้นคือว่าต้องใส่สารจับใบ แต่ว่าถ้าเราอยากจะฉีดให้เขาโดนใบแค่นั้นใส่สารจับใบให้มันมีประสิทธิภาพนะครับเวลาฉีดก็บ่ต้องไปฉีดให้มันเปียกโพดเปียกโพกก็ได้นะครับเพราะว่าใส่สารจับใบเขาจะเปียกได้ง่ายกว่าเขาจะเกาะติดใบมันสำปะหลังได้ดีกว่าการที่เราไม่ใส่แต่ช่วงเช้านี่เป็นช่วงที่พืชสามารถดูดซับไปใช้ได้ดีที่สุด นี่ เขาก็จะ อ่ามันมันจะมีความแข็งกระด้างเวลาเขาโดนน้ำโดนฝนนะครับนี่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  อ่าผมเห็นเมืองแบบนี้เลยนี่พี่น้องเห็นทั้งขางบ่มันจะมีน้ำมันจะมีเม็ดอ่า อ่าเม็ด หมอกน้ำหมอกน้ำค้างพวกนี้ นะครับบ่ต้องไปว่าไปย่านว่าเออฉีดยามเช้าแล้วเป็นล่าน้ำค้างล่านั่นล่านี่บ่ต้องไปย่านครับ เออ แต่ว่าถ้าเราใส่น้ำตาลทางด่วนเอออันนั้นควรพิจารณาควรคิดจักหน่อยแล้วว่า เอาหยังมาเสียให้กับเขาเออถ้าน้ำตาลนะครับน้ำตาลมันก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีๆนะครับทั้งจุลินทรีย์ดีและก็ไม่ดี ของแท้ครับเขาก็จะมากัดกินใบหั่นละนะครับดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ใบนั่นละนะครับ เออ กะเบิ่งนำนะครับว่าเขาจะฉีดอิหยังแต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละดีเออ <laughs> นะครับ อ่าต้องถามก่อนว่า เฮาอยากจะฉีดเพื่อ เพื่อหยังเอออยากจะได้เขียวบ่เอาไนโตรเจนบ่สามารถรดราดทางดินก็ได้ฉีดพ่นลงดินก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าฉีดทางใบเนี่ยก็ต้องคำนึงอีหยังหลายๆอย่างนะครับว่าสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการฉีดพ่นบ่จังซี่ นะครับแต่ว่าทางใบเขามีประสิทธิภาพได้ไวกว่าดีกว่าแล้วก็เร็วกว่าบ่แม่นว่าดี เออมันก็ได้อยู่แต่เขาเร็วกว่าทางดินนั่นเอง นะครับอ่า แล้วก็ต้องรู้นะว่า มันสำปะหลังครับเขาต้องการธาตุอาหารในช่วงใดช่วงใด ตัวใดหลายตัวใดหน่อย นะครับอย่างเช่นในช่วงแรกอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนเขาต้องการไนโตรเจนเพื่อที่จะมาสร้างใบสร้างลำต้นสร้างทรงพุ่มให้ได้ไวที่สุด นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นช่วงอายุสองเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนครึ่งที่มันสำปะหลังสมบูรณ์อีหลีนี่เขาต้องการธาตุอย่างเช่นโพแทสเซียมช่วยในการเปลี่ยนจากรากกลายเป็นหัวขยายรากได้ใหญ่ขึ้นไว อันนั้นก็คือผลผลิตที่เราจะได้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอันนี้ต้องทำความเข้าใจให้มันหลายๆครับ นะครับบ่แม่นว่าเห็นเขาเจ้าปลูกเฮ็ดคือเขาเจ้า เห็นผู้นี้ปลูกเฮ็ดคือเขาเจ้า เห็นผู้นั้นเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดคือเขาเจ้าบ่แม่นครับ ต้องรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ลงมือทำมันจะได้เป็นมันจะได้เฮ็ดได้บ่แม่นว่าไปเฮ็ดตามเขาเจ้าเขาเจ้า สมมุติว่าเขาเจ้าใส่สูตรหนึ่งเออบ่คือไปเปลี่ยนใส่สูตรสองก็ต้องไปเฮ็ดคือเขาเจ้าบ่แม่นเราต้องลงมือเราก็ต้องเป็นเลยนะครับ อยากจะเป็นผู้ปลูกมันสำปะหลังมืออาชีพ ลงมือทำเองนะครับ หาความรู้หาวิธีการเอามาพิจารณาแล้วก็ลงมือทำแล้วก็จะเกิดผลครับ ถ้ามันผิดเราก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถ้ามันถูกก็เอานำวิธีเก่าไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ใดมีเทคนิคดีๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับ ให้พี่น้องเพิ่นได้รับรู้นำนะครับสรุปจักหน่อย ช่วงนี้สามารถฉีดพ่นปุ๋ยทางใบได้บ่ฉีดได้ถ้าดินมันซุ่มเออถ้าดินมันยังซุ่มยังเปียกอยู่นะครับถ้าดินบ่ซุ่มอย่าไปฉีดครับ เอาน้ำใส่ให้เขาก่อนผู้ใดมีเงินแน่ก็ใส่ระบบน้ำหยดผู้ใดมีทุนหน่อยก็ใส่ถังเป้ก็ได้ฉีดพ่นใส่เหง้ามันสำปะหลังถังหนึ่งจะได้อยู่ประมาณห้าสิบต้นห้าสิบถึงหกสิบต้นผู้ใดฉีดหน่อยฉีดหลายฉีดหนักฉีดค่อยนะครับได้หน่อยได้หลายบ่คือกันนะครับหนึ่งถังผมจะได้อยู่ประมาณห้าสิบต้นนี่แหละนะครับกะแถวหนึ่งมาประมาณร้อยสิบต้นเออประมาณนี้ผมจะได้แค่เครื่องแถวครับนะเออทั้งหมดผมจะเมิดน้ำอยู่ประมาณอันนี้อันนี้คร่าวๆนะครับ ประมาณสามร้อยเออไม่ใช่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณหกถังหกถังคูณสองร้อยได้เท่าไหร่ครับเออพอได้คิดเลขท่านสิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยลิตรโอ้โหแม่นบ่พี่น้องผมคือถืออยู่บ่เออหกสามสิบแปด หนึ่งพันแปดร้อยลิตรครับโอ้โหแบบโหด <laughs> แบบโหดหนึ่งพันหกร้อยลิตร <laughs> ออกถังละสองร้อยลิตรพี่น้องเออไว้อีหลีบอกแล้วว่าผมขึ้นเลขบ่ทัน <laughs> หนึ่งพันสองร้อยลิตรครับผมเออนะหนาวหนาวหนาวแห้งนะครับมื้อนี้หนาวแห้งนะครับเพื่อนที่พี่น้องอุณหภูมิอยู่ที่ไรครับลองคอมเมนต์มาบอกนะนะหนาวคือกันบ่เออลมบ่ยามมื้อแลงนะครับยามมื้อแลงนี่ลมเป็นตาหน่ายครับเออแห้งลมแห้งหนาวเออยามเช้ามาเออมิดแน่จักหน่อยเออแต่ว่าหังหนาวแห้งเด้อบาดนี่นะครับมันงามๆครับอืมนี่ครับเอาผู้ใดมีเทคนิคดีสามารถแบ่งปันคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับหรือว่าอยากจะสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับเอาอย่าลืมกดไลค์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ